Presentation โปสเตอร์ วิดีโอ โลโก้ ครบจบในแอปเดียว สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับแอปพลิเคชันหนึ่ง ที่เรียกได้ว่าเป็นตัวเปลี่ยนเกมของโลกการออกแบบเลยก็ว่าได้ค่ะ และแอปนี้มีชื่อว่า Canva แล้ว Canva คืออะไร Canva คือแพลตฟอร์มการออกแบบกราฟิกออนไลน์ที่ช่วยให้สร้างสื่อต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะมีพื้นฐานการออกแบบมาก่อนหรือไม่ โดยมีเทมเพลตสำเร็จรูปและเครื่องมือที่หลากหลายสำหรับสร้างงานได้หลากหลายประเภท เช่น งานนำเสนอ โปสเตอร์ อินโฟกราฟิก โลโก้ สื่อโซเชียลมีเดีย และวิดีโอค่ะ สามารถใช้งานผ่านเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันบนมือถือ และมีทั้งเวอร์ชันฟรีและเวอร์ชันที่ต้องชำระเงินด้วยนะคะ และจุดเด่นของ Canva ที่ทำให้นักศึกษาแบบพวกเราหันมาใช้กันมากขึ้นนะคะ 1. ใช้งานได้ง่ายมาก แค่ลาก วาง และแก้ไข ก็ออกแบบได้เลย ไม่ต้องเรียน Photoshop หรือโปรแกรมซับซ้อนอีกต่อไป 2. มีเทมเพลตให้เลือกเยอะสุดๆ Canva มีเทมเพลตมากกว่าล้านแบบ เช่น ถ้าเราอยากทำสไลด์ Presentation สวยๆ ก็แค่พิมพ์ว่า Presentation เลือกแบบที่ชอบแล้วปรับสีเปลี่ยนข้อความได้ทันทีค่ะ 3. มีภาพ ฟอนต์ และไอคอนฟรีเพียบ อยากได้ภาพธรรมชาติ โลโก้ หรือไอคอนน่ารักๆก็หาในแอปได้เลยค่ะ 4. ทำงานได้ทุกที่ทุกเวลา จะใช้บนคอมพิวเตอร์ก็ได้ หรือมือถือก็ได้ สะดวกสุดๆ เหมาะกับยุคที่ทุกอย่างต้องรวดเร็วแบบเราค่ะ 5. แชร์และทำงานร่วมกันได้แบบเรียลไทม์ ถ้าทำงานเป็นทีม เช่น ทำสไลด์กลุ่มหรือออกแบบงานโรงเรียน เพื่อนๆ สามารถเข้ามาแก้ไขพร้อมกันได้เลยค่ะ แล้วทำไมเราต้องใช้ Canva เพราะ Canva ช่วยให้เราสื่อสารไอเดียของเราได้สวยงามและง่ายขึ้นในโลกตอนนี้ค่ะ แน่นอนว่าภาพมีพลังมากกว่าคำพูด การมีสื่อที่ดูดีจะช่วยให้ผลงานของเราดูน่าสนใจขึ้นทันทีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนที่อยากทำสไลด์รายงานให้น่าจำ นักธุรกิจที่อยากโปรโมทร้าน หรือคอนเทนต์ครีเอเตอร์ที่อยากทำโพสต์ลงโซเชียลให้ดูน่าดึงดูดมากขึ้นค่ะ และแน่นอนว่านี่คือเครื่องมือที่ช่วยให้คุณทำทั้งหมดนี้ได้อย่างง่ายๆค่ะ Canva คือเครื่องมือที่ทำให้ทุกคนกลายเป็นนักออกแบบได้ ไม่ว่าจะเป็นงานเรียน งานขาย หรือคอนเทนต์ออนไลน์ Canva จะช่วยให้ทุกสิ่งดูสวยงามเป็นระเบียบ และดูน่าดึงดูดมากขึ้นค่ะ ลองโหลดมาใช้กันดูนะคะ ฟรีด้วย แล้วคุณจะรู้ว่าความคิดสร้างสรรค์ของคุณไม่มีขีดจำกัดเมื่อมี Canva อยู่ในมือ ขอบคุณที่รับชมค่ะ และอย่าลืมลองไปสร้างผลงานของตัวเองใน Canva กันนะคะ